5 4 3 2 3 2 ไปค่ะ
สวัสดีครับภูภูรินนะครับ
สวัสดีครับ เฟรมนะครับผม
ค่ะวันนี้สองคนมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนในการบริจาคเลือดนะครับผม
ใช่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันบริจาคเลือดนะครับเพราะว่ามีผู้ป่วยที่ต้องการเลือดมากๆหลายหลายคนนะครับในเครือ The Mall Group ของเรานะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่น
ครับผมแล้วก็มีถึง5สาขาเลยนะครับ
อ่ะแล้ววันนี้เราสองคนได้ร่วมบริจาคเลือดกับเขาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ร่วมเลยครับผมเพราะว่าพักผ่อนน้อยนะครับ
ครับดูตาผมครับ
อืม อ่ะตอนนี้สองคนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
Brother รักนะน้องชายรักนายครับผมครับ นะไม่เปล่าครับเป็น
ใช่
MCOT นะครับ เวลา 5 ทุ่มนะครับแล้วก็วันศุกร์ทุกวันศุกร์เลยทางช่องวัน
สี่ทุ่ม45นะครับผม
แล้วก็ต่อมาอีก1ชั่วโมงจะมี Line TV รีรันด้วยนะครับ
อ่ะแต่ตอนนี้ซีรีส์ on air ไปสองตอนแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยากขอบคุณทุกคนที่คอยเข้ามาคอมเมนต์มาติมาชมให้พวกเราด้วยครับ
อืม อ่ะได้ดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นไหมคะ
ดูครับ
เออเป็นไงเขินไหมรู้สึกยังไง
ดูครับผม
ทำไมผมสาวจัง
เราอ่ะมีแฟนๆจะได้เห็นแบบฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรที่มากกว่านี้ไหมคะ
อันนั้นแน่ อยากรู้ก็ต้องดู เราไม่อยากพูดหรอกเดี๋ยวมันแบบ
เอาเรา spoil นิดนึงไม่ได้หรอ
เออ spoil นิดนึงไม่ได้หรอ
ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้าง มันก็นิดนึงอะนะตามภาษาคนรักกัน
อ๋อ พบคนขิงคือกันตาเหรอเออแล้วน้องเฟรมเนี่ยจะได้ออกช่วงไหนเราอะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมตอนนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วนะครับ
เฮ้ยแต่รถยนต์เขาออกมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ออกมาแล้วเริ่มเปิดตัวมาเรื่อยๆแล้วเนาะ
ออกมาแค่รถยนต์ ออกมาแค่รถยนต์แต่ยังไม่เห็นหน้า
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
เราตื่นเต้นไหมที่แบบ ที่จะได้เห็นเราในทีวีในอนาคต
ก็นิดหน่อยครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะทีนี้เรื่องบทบาทของเราบ้างบทบาทในซีรีส์ของเราเป็นยังไงพอแง้มๆให้แฟนๆฟังได้ไหมคะ
อืม แง้มได้ไหม
ได้
ก็ จะเป็นคนที่คอยแกล้งชนนะครับผมชนก็คือภู
ไง ผม
แล้วในชีวิตจริงใครแกล้งใคร
ภูแกล้งผมครับ
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ
ล้อเล่น
อืม ได้เนอะอ่ะอย่างวันนี้วันวาเลนไทน์หลังจากนี้มีแผนจะไปทำอะไรอีกไหมคะ
นะฮะ
ก็
อ่าฮะตลอด
ผมครับผมกับพี่เฟรมก็จะกลับไปรับประทานอาหารกับพี่ของผมที่มาด้วยกันนะครับ
ครับผม
เพื่อพี่ก้าวนพเก้านะครับผม ก็พวกเราก็ตอนนี้รู้สึกเป็นเด็กน้อยผู้หิวโหยนะฮะ
ครับ14 กุมภาพันธ์ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์มากๆนะครับผม
ได้เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงแฟนๆในวันวาเลนไทน์ด้วยกันเลยค่ะ
ก็ Happy Valentine นะครับ 14 กุมภาก็อยากจะขอให้คนที่มีความรักเนี่ย มีความรักที่ฟูฟ่องฟร่องฟ่องฟูมากเลยนะครับ แล้วก็มีความสุขที่สุดเลยนะครับ อะไรทุกข์ๆเศร้าๆก็ปล่อยมันไปบ้างนะครับ
ก็ 14 กุมภาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์มากๆนะครับผม
ท้ายแล้วฝากผลงานละครแบบเต็มๆให้แฟนๆได้ติดตามสักรอบหนึ่ง
ก็ Brothers นะครับ
รักนะน้องชายรักนายครับผม
รักนะน้องชายรักนายครับผมนะครับ ทุกวันศุกร์ทางช่องวัน 31 นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 45 นาที แล้วก็ต่อมาอีก1ชั่วโมง มีทาง LINE TV ให้รับชมด้วยนะครับ แล้วก็วันเสาร์
ที่ช่อง MCOT นะครับผมตอน 5 ทุ่มนะครับ
อย่าลืมดูกันนะครับ
ดีมากนี่แหละที่ต้องการ
ขอบคุณครับ